เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Pokemon อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับภารกิจวันนี้นะครับลำดับแรกเลยก็จะเป็นการ craft เครื่อง terminal นะครับ เครื่องตัวนี้ก็ช่วยในการผลิตพวก Pokemon นั่นเองครับผม ซึ่งก็จะใช้เครดิตนะครับในการสร้างเครดิตก็จะได้จาก Pokemon ของ Mythic นะครับ แล้วก็จะมีการไปจับปลาวาฬของ Pokemon ด้วยครับผม เรียกได้ว่ามีภารกิจหลายอย่างกันเลยทีเดียว โอเคลำดับแรกก็เดี๋ยวเริ่มจากการ craft เครื่อง terminal ก่อนเลย มันจะเขียนว่า Mythic นะครับ Pokemon terminal อันนี้ครับใช้เครดิตทั้งหมด 20โอเค จัดมาก่อนนะครับ1เครื่อง ไม่ต้องใช้เยอะแยะอะไรมากมาย โอเค ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาใส่เลข0ก่อนดีกว่าจะได้วางง่ายๆหน่อย ผมว่าเราจะวางตรงไหนดีเนี่ย เอาไปวางไว้ในบ้านดีกว่านะครับ น่าจะต้องเป็นตรงนี้มั้ง เฮ้ย แล้วก็ไอ้ smithy นี่หายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห อยู่ดีก็หายไปเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน ท่านก็เอามาวางตรงนี้เลยแล้วกัน ไหนๆมันก็ไม่มีของอยู่แล้วนะครับโอเคเรียบร้อยครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับพวกเครื่องเกมตู้เลยเนี่ย โอ้โห เล่นเกมได้หรือเปล่าเนี่ย เปิดเครื่องก่อน เอาละครับ ตอนนี้เปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย มีเป็นพวกคล้ายๆกับลูกแก้วนะครับ มันบอกว่าใช้ในการ summon พวก Pokemon นั่นเอง โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวใส่เครดิตไปเลยนะครับ พิมพ์คำว่าเครดิตไป มีอยู่ 326 เนี่ย เดี๋ยวลอง craft เป็นลูกแก้วพวกนี้มาก่อนนะครับ ลูกแก้วก็ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับในส่วนของธาตุนะครับ มีพระอาทิตย์ มีเวลา แล้วก็มีพวกพิษนะครับ สายฟ้าอะไรพวกนี้ โอเค เดี๋ยวลองจัดมาดูกันดิ เปิดเครื่องก่อน แล้วก็ craft มานะครับ1อัน แล้วก็จะมีอาวุธด้วยเนี่ย อาวุธก็จะเป็น pickaxe นะครับ กระจอกกระจอกอันนึง ส่วนพวก Pokemon อยู่ด้านไหนเอ่ย แล้วก็อันนี้เป็นลูกอมนะครับ rare candy เป็นอาหารที่ใช้ในการ tame พวก Pokemon นั่นเองครับผม แล้วก็จะมียานะครับ อ๋อ ยาตัวนี้ก็เป็นพวก Pokemon นะครับ ตอนนี้ดูๆไปแล้วก็จะมี Pokemon นะครับ ให้เรา craft เยอะแยะมากมายหมดเลยครับ ตัวแรกก็จะเป็นชาเปดูนะครับผม คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวอะไรที่มีความแหลมคมนะครับ สักอย่างหนึ่ง เพราะว่า sharp นี่มันแปลว่าคม แล้วก็ไอตัวต่อไปนี้ชื่อว่าไลฮอนะครับ เกี่ยวกับเขา อาจจะเป็นพวกแรดละมั้งดูจากชื่อแล้วนะครับ ตัวที่3นี่ชื่อเลโมลอยเหรอ โอ้ น่าสนใจดีครับ ใช้เครดิตแค่100 โอเค ทานก็เอาตัวนี้มาลองก่อน เอาเป็นตัวที่แบบใช้เครดิตน้อยๆหน่อยครับ มี Litwick นะครับผม ใช้เครดิต 20 โอเค จัดมาลอง1ตัว แล้วก็ตัวต่อไปชื่อว่าอะไรเนี่ยแบสคูลิน ใช้ 150 อีกตัวหนึ่งเอาเป็น 200 เครดิตดีกว่ามั้ง ถ้าใช้เครดิตเยอะก็น่าจะเป็นตัวที่ดีนะครับ มีตัวไหน 200 มั้งเอ่ย เดี๋ยวผมจะไล่หาไปเรื่อยๆครับ ขอ 200 แล้วกัน ถ้าไม่มี 200 ก็เอา 175 เพราะว่าเมื่อกี้มี 175 อยู่ ไล่ลงมาเรื่อยๆก่อนตัวนี้นี่โดคิงไม่เอามีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น greninja มีนินจาด้วยว่ะเฮ้ย น่าสนใจครับ เดี๋ยวขอลองหาอีกสัก 2-3 ตัว น่าจะหมดแค่นี้นะครับถ้างั้นก็เอาเป็น greninja ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ไปเลยดีกว่าหาไม่เจอแล้ว greninja ใช่ไหมเมื่อกี้ เอาเฮ้ยไม่มีทางนั้นก็ต้องหาดูเอง หรือว่าผมจะพิมพ์ชื่อผิดก็ไม่รู้เนี่ย โอเคถ้างั้นก็เอาตัวนี้แล้วกันครับ Xerneas หา greninja ไม่เจอ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว คือเครดิตตอนนี้ผมมีน้อยไปนิดนึงครับ เป็นไงบ้างเอ่ยเฮ้ยมัน craft มาหรือยังเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ เหมือนจะ craft มาแล้วนี่หว่าเฮ้ยทำไมมันหายไปมันขึ้นแค่เรโมลอยอย่างเดียวนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองกดออกมาก่อนแล้วก็กดเข้าไปใหม่ดูดิ ทำไมมันหายไปตัวหนึ่งวะเนี่ย อ๋อกำลัง craft อยู่ เฮ้ยแสดงว่าตัวหนึ่งนี่มัน craft นานสุดๆเลยครับตอนนี้เราได้เป็นเลเมลอยนะครับมา1ตัวแล้วก็จะมี Litwick นะครับโอเค ทีนี้ก็ออกไป summon กันเลยดีกว่านะครับผม จุดที่เราจะ summon ก็เป็นตรงนี้ก็ได้มั้ง มันคงจะไม่ตีเราหรอกมั้ง มันน่าจะเป็นการ summon แล้วก็ tame เลย โอเคจัดมาครับอยู่ไหนเอ่ยโอ้อยู่นี่เหรอ ตัวโคตรเล็กเลยครับตัวนี้ เอาขึ้นไหลได้ด้วยเดี๋ยวมาดูหน้าต่างมันกันเลยดีกว่า หน้าตาก็คล้ายๆกับพวกแก้วกาแฟ โอ้โหแล้วก็มีเทียนนะครับด้านบนด้วยเป็นไฟสวยดีครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ยเลเมลอย เอาเฮ้ยหายเดี๋ยวหายไปตัวหนึ่งว่ะ ไอตัวนี้ไม่ได้ครับ ทำไปทำมานี่ตัวที่2เราเสียไปเลยครับ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นตัวที่อยู่ในน้ำวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่อยู่ในน้ำถ้าเกิดว่าเรามา summon บนบกนี่มันจะตายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ Xerneas ของเราได้แล้วครับผม เดี๋ยวมาลอง Xerneas กันดีกว่า ขออย่าให้มันหายอย่าให้มันตายเลยโอเคออกมาโอ้โหเจ๋งตัวนี้ โอ้เป็นตัวที่แบบโคตรสวยนะครับเดี๋ยวมาลองเทียบไซส์กับเราดูดิ รู้สึกว่าตัวโคตรสูงเลยเนี่ย สูงใช่ย่อยครับตัวนี้ แต่ว่าเสียดายนะครับที่มันขี่ไม่ได้โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าขี่ได้นี่จะเป็นอะไรที่เท่แบบสุดๆนะครับ damage ตอนนี้อยู่ที่222ก็ได้เลือดมาอยู่ที่ 1,000 ครับกับ4โอเคคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วกับการ summon ไดโนเสาร์ทีนี้ก็ไปตามจับนะครับปลาวาฬกันเลยครับผมไปเกียราดอสเราจะใช้เป็นเกียราดอสนะครับวันนี้ ลุยกันเลย ตอนนี้เกียราดอสก็มีการอัปเดตนะครับเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง มันจะมีท่าคลิกขวานะครับเพิ่มมาด้วยเป็นการใช้ปากแบบ แล้วก็โจมตีไดโนเสาร์ได้ครับเดี๋ยวลองกับปลาฉลามด้านหน้าดูนี่อ้าปากไป แล้วก็กด C นะครับตอนนี้จะเป็นท่ายิงสายฟ้าครับผม แต่ว่าบางจุดนี่มันจะยิงสายฟ้าไม่ออกนะครับยกตัวอย่างเช่นบริเวณบ้านผมนี่แหละ ลองจับสายฟ้าดูนี่เป็นไงยิงไม่ออกยิงไม่ออกก็โจมตีธรรมดาก็แล้วกัน คือมันจะต้องไปยิงบริเวณเมืองหิมะนะครับถึงจะพ่นออกอุ้ยแล้วก็ไอตัวนี้ลอยอยู่เลยครับ มังกรน้ำครับผมจัดการไปเอาให้ตายนี่เรียบร้อยครับ ได้อยู่สบายๆโอ้โหโดนฉลามไล่กัดว่ะพี่ช่วยเอง เรียบร้อยไปเลยครับทีเดียวอยู่เลย ผมชอบเวลามันตายแล้วก็มันหล่นลงไปด้านล่างเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่นะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันแบบเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศในน้ำกันไป ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเจอปลาวาฬที่ไหนเนี่ย เฮ้ยแล้วก็ไอ้ตรงนี้อะไรเนี่ย คอยาวเหรอโอ้โหคอยาวมาเล่นน้ำครับโจมตีไปก่อนดิ มีอาหารกินฟรีได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ลงน้ำกันต่อเลยนี่ไงครับเราเจอตัวแรกแล้วครับผมตอนนี้ เลเวลเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวมาดูเลเวลก่อนนะครับดูเหมือนว่าผมจะส่องเลเวลไม่ได้นี่หว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูด้านบนก็ได้เฮ้ยดีโลดีโลดีโล อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยแล้วก็ไอตัวนินจาอยู่ทางด้านนู้นนี่หว่า มาเจอตัวนินจาพอดีเลยครับ ท่านก็เดี๋ยวจับนินจาไปเลย แต่เสียดายก็คือว่า Pokemon ของผมนี่เกะกะเลยเกินเนี่ย โอเคเตรียมตัวให้พร้อมน้อง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเด็นกระเด็นเข้ามาเข้ามา โอเคจัดไปหนึ่งดอกไป เหมือนจะไม่ได้ครับเมื่อกี้ไปได้ตัวอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคโยนใหม่ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไปแล้วครับ จัดการพวกนี้ก่อนโอ้รำคาญในตัวจิ๋วนี่ว่ะ โยนไปก่อนที่เกะกะ คือมันบังทัศนียภาพนะครับนี่ไงลูกนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม เรียบร้อยครับได้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย greninja นะครับเลเวล116โอเคเจ๋งอยู่ ส่วนไอ Litwick นี่ก็เดี๋ยวใส่ลูกสีเขียวไปเลยนะครับ ลูกสีเขียวเราอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าพึ่งช้าก่อน โอ้มีการแบบใช้ท่าไฟด้วยครับไม่ธรรมดาครับผม น่าจะจิ๋วแต่แจ๋วแหละตัวนี้ฆ่ามันฆ่ามันเร็ว จัดการไปจัดการไปเดี๋ยวพี่ช่วยลำแสงสวยดีกว่าจัดต่อเลยครับเรียบร้อยครับผม ถือว่าเป็นผู้ช่วยที่ตัวจิ๋วแล้วก็ใช้ได้ครับ เลือดมันมาเดิมๆที่เลเวล1ตั้ง300กว่าคิดดูดิ เดี๋ยวเพิ่มเลือดไปอีกนะครับ เอาเลือดไปที่ 3,000 ก่อนแล้วก็ที่เหลือเป็น damage ไปเลยครับผมว่าตัวนี้นี่ต้องเก่งแน่นอน damage ตอนนี้อยู่ที่ 2,145 นะครับกินเนื้อหรือว่ากินเบอร์รี่ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองใส่เนื้อไปก่อนดูดิ กินไหมกินไหม ผมว่ามันไม่น่าจะกินเนื้อนะครับตัวนี้ ท่านก็ต้องลองเป็นเบอร์รี่ดู เบอร์รี่มีอยู่215กินหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับมันกินเบอร์รี่ครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปจับนะครับปลาวาฬตัวนี้ก็เลย ไม่ยากไม่ยากโอเคเดี๋ยวรอจังหวะดีๆเฮ้ยมุมนี้ไม่ได้ครับ มันจะต้องขึ้นมาอีกถึงผมจะสามารถนะครับปาโปเกบอลไปได้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยก่อน ทำไมดีโลมันเยอะจังเลยวะเนี่ยเสียบตูดไปนี่เรียบร้อย ดูเหมือนว่ามันจะไม่สู้คนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหปากใหญ่มากครับ ปากใหญ่สุดๆเตรียมโปเกบอลก่อนเข้ามาเข้ามาจังหวะนี้น่าจะได้ครับเดี๋ยวต้องไปปาด้านบน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอเคลองดูครับได้หรือเปล่าไม่รู้โอ้โหเลย ไปนู่นเลย ถ้างั้นก็ต้องไปล่อมาใหม่ มานี่มานี่อู้ยกัดแรงว่ะโอ้โหกัดโคตรแรงขออีกทีนึงได้หรือเปล่าโอ้ไม่ได้ว่ะเดี๋ยว ได้ไหมได้ไหม ยังไม่ได้ครับถือว่าจับยากใช่ย่อยเลยเนี่ย ตอนนี้โปเกบอลสีเหลืองเราเหลือแค่ลูกเดียวนะครับเดี๋ยวต้อง craft มาใหม่ก่อน พิมพ์ yellow ไปเลย โอเคได้กี่ลูกเนี่ยได้7พออยู่ครับ ไม่ต้องห่วง แต่ว่าต้องล่อมาให้ตื้นกว่านี้ ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่โหดแหละ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขี่ได้หรือเปล่าเนี่ย มานี่มานี่มานี่ตามพี่มา ตรงนี้แหละพื้นที่น่าจะได้ครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวว่ายน้ำไปล่อกันครับต่อยไปก่อนทีนึงโอ้โหเลเวลตั้ง104ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย หน้าตาน่ากลัวว่ะ ปลาใส่ตัวมันไม่ได้ครับต้องปลาใส่น้ำครับ โอเคจังหวะนี้ลองใหม่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปโดนตัวอะไรวะเนี่ย ทำโปเกบอลหลุดมือเลยไอ้แมงป่องบังอาจ โอ้โหจับยากจริงๆว่ะ ผมว่าผมต้อง craft เป็นเรือแล้วแหละ เราจะได้ปลาใส่เรือนะครับ โอเคเรือเราขาดอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยวดูอุปกรณ์กันนะครับ รับ ขาดไม้อย่างเดียวโอเค เดี๋ยวหาไม้มาก่อนตอนนี้ ต้นเดียวน่าจะพอนะครับแล้วก็ตรงนี้มีอโลซอรัสด้วยเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเข้ามาเสียไป โชคดีที่ว่าหอกเราแรง เอาละครับทีนี้ก็ craft เรือกันเลย เหมือนมันกำลังจะกัดเต่ากันอยู่เนี่ย โอเคผลิตมา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ผมว่าปลาใส่ไม้ที่เรือไม่น่าจะพลาดครับ อันนี้คือการคาดเดาเฉยๆมันอาจจะพลาดก็ได้ไม่แน่ไม่นอน เลื่อนลงมาแล้วก็กดใช้เดี๋ยวกดใช้ไม่ได้เอามาใส่เลข9ก่อนแล้วก็วาง เฮ้ยวางไม่ได้ว่ะโอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ขึ้นเรือกันเลย โอ้เป็นปลาวาฬที่แบบจับยากเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าจับด้วยลูกดอกได้ก็จะดีนะครับเฮ้ยมันว่ายไวกว่าเรือผมอีกเนี่ย <laughs> โอ้โห ใจเย็นๆนิ่งๆหน่อย ทำไมมันไวขนาดนี้เนี่ย อุตส่าห์เอาเรือมาล่อเลยครับยังไม่ได้ตามไปตามไปตามไป speed เราไม่ทันมันเลยครับ โอเคต้องลองดูครับผมเดี๋ยวไปล่อมาก่อน มานี่มานี่อุ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนตกใจหมดมันกำลังจะแดกผมครับ <laughs> หนีก่อนเว้ยเรือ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  เรืออยู่ทางด้านนู้น โอเคเอาใหม่เอาใหม่ จับยากจับยาก มานี่มานี่มานี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหหันหน้าไว โอเคจังหวะนี้เข้ามาเข้ามา ไม่ยอมเข้ามาด้วยว่ะเฮ้ย ไม่ใช่ง่ายๆเลยครับงานนี้ ทำไปทำมามันยิ่งออกห่างว่ะ ไม่ง่ายเลยทีเดียว ต้องไปต่อยมันมาใหม่ โอ้ยเดี๋ยวหลบก่อนอยากจะได้เป็น crossbow นี่ต่อยไว้ต่อยไว้มานี่มา damage มันแรงนี่ขนาดชุดเกราะเรานะครับพลังป้องกันตั้งเยอะเนี่ย ถ้าเป็นเกราะธรรมดาผมว่าน่าจะตายไปแล้วแหละมานี่มานี่ เดี๋ยวล่อมาก่อนนะครับ คือถ้าเกิดว่าขึ้นเรือนี่มันจะวิ่งหนีไปเลยว่ะแสดงว่าเรือนี่ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้เป็นการล่อธรรมดาแทนโอเคเข้ามา ตามพี่มาตามพี่มา จะได้มาอยู่ด้วยกันล่อมาก่อนนะครับ เอาให้มาชิดฝั่งให้ได้โอเค เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกนิดนึง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยอ้าปากแล้วโอ้โห มุมนี้แหละได้ปาลงไปขอให้ได้ปุ้มเข้าไปนี่เรียบร้อยครับผมโอเค โอ้ก็จะได้เหนื่อยเลยเก็บมาเก็บมา เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ summon กันเลยดีกว่ามาดูผลงานของเรากันเลยนะครับวันนี้ จับยากที่สุดแล้วเนี่ยในบรรดาทุกตัวที่เราเคยจับกันมา เดี๋ยวเราจะต้องปาลงน้ำนะปาใส่ด้านบนนี่มันตายแน่นอนโอเคปาลงน้ำไป นี่ไงเรียบร้อยเลยครับชื่อว่า Wailord นะครับสามารถขี่ได้ด้วยโอเคเจ๋งดีโอ้โหตัวโคตรใหญ่ สุดยอดสุดยอดโอ้โห เป็นตัวที่แบบอลังการที่สุดตั้งแต่เคยขี่มาเลยเนี่ย โอ้โหแล้วเวลาอ้าปากนี่สุดยอดนะครับ มันสามารถที่จะลอยเหนือน้ำได้นิดนึง นี่เราจับตัวนี้มาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้กำลังจะมืดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองทดสอบ damage ดูดิ กินเต่าด้านหน้านี้ดูก่อนนะครับ ลองดูว่าทีเดียวตายหรือเปล่าเนี่ยอ้าปากไปกัดไปโอ้โหเต่าทีเดียวตาย แล้วก็สามารถยกด้านหลังได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับ ค่าพลังเป็นไงบ้างเอ่ย เลือดมาเดิมๆอยู่ที่ 7,000 นะ872 แล้วก็ damage อยู่ที่ 245 นะครับ speed 100 ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ก็เพิ่มเป็นค่า stamina ไปก่อนเลยนะครับ เอาไปที่ 2,000 ก่อนแล้วก็ damage จะลองที่ 245 เท่าเดิมนะครับส่วน speed เอาไปที่ 182 ก็แล้วกัน โอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นเกียราดอสนะครับกลับบ้านก่อน ผมจะได้ไปทดสอบนะครับ damage ที่บ้านกันได้ ไอตัว Litwick นี่ก็เดี๋ยวหิ้วมาเลยโอเค แล้วก็ตอนนี้ผมต้องการเป็นโปเกบอลสีเขียวนะครับ พิมพ์คำว่า green ไปก่อนดิ โอเคครับจะอยู่จัดมา5ลูก เดี๋ยวผมว่าผมเก็บไปหมดเลยดีกว่ามั้งเนี่ย เพราะว่าไอตัวนี้ค่อนข้างจะเกะกะนิดนึงโอเคโยนลงไปก่อน ทีนี้ก็เข้ามาอยู่ในโปเกบอลกันเลยเรียบร้อยครับ หน้าตาเหมือนคนหลับยังไงไม่รู้เนี่ยไอตัวเมื่อกี้ เก็บมาเก็บมาเก็บมา โอเคเรียบร้อยครับเก็บยากนิดนึง แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเกียราดอสครับผมเก็บมาเลยนี่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็หยิบมา หยิบมาเลยหยิบมาเลย โอ้โหหยิบยากโอเคเรียบร้อยครับทีนี้เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกันเลยดีกว่านะครับผมทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วเอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านแล้วครับทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวเราจะหาอาหารกินก่อนเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมหิวมากๆเลยมีอะไรกินบ้างเอ่ยโอเคโชคดีว่ามีเนื้อย่างนะครับจากเมื่อวันก่อนเหลืออยู่ โอเค กินมาก่อนเลยนะครับ ผมว่ารู้สึกว่าดัมมี่นี่มันจะอยู่ห่างเกินไปไม่น่าจะสามารถทดสอบได้นะครับแสดงว่า เราอาจจะต้อง craft ใหม่นะครับผม โอเคทีนี้ก็เอาไดโนเสาร์นะครับที่เราไปเล่นมาเมื่อกี้เอามาเก็บก่อนมีเกียราดอสมี Litwick นะครับ Litwick นี่เอาไปใส่ในบ้านดีกว่ามั้งตัวมันเล็กนะครับโอเคออกมาเรียบร้อยครับผม แล้วก็เกียราดอสเดี๋ยวต้องเคลี้ยงลงน้ำครับ ถ้าเคลี้ยงใส่ด้านบนนี่ตายแน่นอน โอเคโยนไปนู่นเลยนะครับ น่าจะได้อยู่ เป็นไงได้ไหมเนี่ยได้เลยครับมาอยู่ด้านใต้ตรงนี้ทีนี้ก็เอาขึ้นไปจอดด้านบนกันเลย เดี๋ยวขี่ไม่ได้เอาใหม่ โอเคครับขึ้นไปเลยครับ แล้วก็มาจอดเอาไว้ตรงนี้ ทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ craft dummy นะครับมาดูกันว่า dummy เราขาดอะไรกันบ้างตอนนี้ เราขาดเป็นไม้แล้วก็เป็นแท้นะครับซึ่งก็ไม่ยากเท่าไหร่ต้นไม้เยอะอยู่ เดี๋ยวมาเก็บฝั่งนี้กันเลยครับ ต้องการแท้ประมาณ500ตีมาเลย เอาอีกต้นหนึ่งน่าจะได้ครับ โอเคทีนี้ก็ผลิต dummy มาเลยครับผม ได้แน่นอนเดี๋ยวนิ้วไปโดนตัว C โอเคครับมา1อันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจุดที่เราจะวางก็จะเป็นในน้ำด้านล่างตรงนี้เลย เอาละครับทีนี้ก็วาง dummy เรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวปลาปิรันย่าจัดการมันโอ้โห damage 19,000 นะครับ871ผมไม่จำเป็นต้องทำการทดสอบเลยครับเมื่อกี้มันกัดปลาปิรันย่าแล้วก็มาโดน dummy ด้วยโอเคถือว่าดีเดี๋ยวลองขึ้นขี่ดูดิว่าเท่าเดิมหรือเปล่านะ ขึ้นขี่ก่อน ลองใหม่อีกรอบนึง โอ้โห damage มาเดิมๆแรงมากครับอยู่ที่ 19,871 เลยทีเดียว damage แค่200นะครับขึ้นขนาดนี้ทีนี้ก็ลองอัด damage รัวๆไปดูดิ ว่ามันจะได้เท่าไหร่โอ้โหทำไปทำมานี่น่าจะเป็นตัวที่แบบ damage แรงที่สุดในน้ำนะครับ พอ up มานิดนึงนี่ขึ้นมาเป็น 500,000 นะครับ 36,534 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเกียราดอสนี่จะอยู่ประมาณแค่ 100,000 กว่าๆเท่านั้นเองครับผม เดี๋ยวมาลองเกียราดอสดูดิ ผมว่าผมจำไม่ผิดแน่นอน โอเคลองใหม่ลองใหม่ พลังโจมตีนะครับ เดี๋ยวหา dummy ไม่เจอโอ้นี่ไงเจอแล้วโอเค นี่ไงครับพลังโจมตีอยู่ที่ 140,000 นะครับ 3,643 สำหรับเกียราดอสครับ คือ part ที่เราไปจับผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้มันเหลืออยู่ 140,000 โอเคทีนี้ก็ไปเวลปลาวาฬกันเลยครับผม โอ้ตัวใหญ่ถึกไปนิดนึง แต่ผมว่าหน้าตามันน่ารักจริงๆมันไม่น่าจะโหดอะโอ้โหแต่โหดมากครับ เมื่อกี้ตอนที่เราไปจับก็ได้เห็น damage กันไปแล้วว่าสามารถโจมตีทะลุเกราะที่แบบพลังป้องกันนะครับระดับสุดยอดได้เลยกินให้หมดกินให้หมด เหมือนจะได้ยินเสียงคล้ายๆกับมันเลอนิดนึงนี่หว่า ด้านหน้านี่ปลาหัวหินครับเดี๋ยวลองใช้มุมกล้องด้านนี้ดีกว่ามั้งมันจะได้เห็นป่านะครับอ้าปากไปอ้าปากไป งับเข้าไปโอ้ไม่โดนว่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ มันต้องกินมุมนี้อยู่ดีอะ ถ้าเป็นมุมนั้นนี่จะยากไปนิดนึงครับโอ้ฟาร์มชิตินมาได้เพียบเลยนี่หว่า เดี๋ยวกัดฉลามตัวนี้ก่อน กัดไปนี่เรียบร้อยครับทีเดียวตายทุกตัวแน่นอน แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะจัดศึกใต้น้ำให้กับไอ้ตัวนี้ด้วยดีกว่าเพราะว่า damage มันนี่โอ้โหมหาศาลเหลือเกิน เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องไล่กินนี่ครับพวกปลาแถวบ้านไปก่อน ข้างหน้านี่เป็นกระเบนโจมตีไปกินมานี่เรียบร้อยครับ การคลิกขวากับการกด C ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับโจมตีคลิกซ้ายได้อย่างเดียว เดี๋ยวเราเจอเป็นมังกรน้ำนะครับลองดูดิทีเดียวตายหรือเปล่าผมว่าไม่น่าจะรอดกัดไปนี่ทีเดียวอยู่เลยเรียบร้อยครับผม ฆ่าทุกๆตัวนะครับทีเดียวหมดเลย ค่าประสบการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ได้มา 6,000 กว่าๆทีนี้ก็เพิ่มเลือดไปเลยนะครับอัดเลือดไปรัวๆเลย ผมต้องการให้เลือดไอ้ตัวนี้เยอะๆหน่อย โอ้การอัพเลือดนี่ขึ้นเยอะมากๆครับตอนนี้อัพไปไม่กี่ขั้นนะครับขึ้นมาเป็น 200,000 นะครับ 69,302 นะครับเอาละครับทีนี้ก็เดี๋ยวมาหากินตัวบนบกกันบ้างดีกว่านะครับกินให้หมดเลยนี่จัดไปครับ ได้สเตโกมาตัวหนึ่ง ทีเล็กด้านซ้ายด้วยโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าอุ้ยแล้วก็มีตัวใหม่มาหนึ่งตัวในด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวลองดูก่อนที่ว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรเนี่ย ขี่ได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับชื่อว่าไทรานิต้านะครับเลเวลอยู่ที่72เหมือนกำลังจะเดินมาหาผมยังไงไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวธนูยิงหัวแม่งเลยตัวนี้จัดไปครับ part นี้ผมไม่จับแล้วเนื่องจากว่าเราจับเยอะเกินไปโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีรอยมีรอยอย่าพึ่งจัดการมันกินไปกินไปเรียบร้อยครับ ไทรานิต้าเลเวล72ตายไปแล้วแบบง่ายดาย ไปลุยกันต่อเลย ผมจะไม่จับเกิน5ตัวนะครับสำหรับใน1 part เพราะว่า เดี๋ยวมันจะยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายเกินไปเราจะเล่นกันไม่หมดนะครับ มันจะทำให้เสีย concept แต่ละ part ไป โอเคกินปลากันต่อเลย ครับประสบการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง ขึ้นมาที่ 13,720 นะครับโอเค ที่เหลือก็เพิ่ม damage ไปเลยครับตอนนี้ damage ของเรานะครับมาหยุดอยู่ที่ 11,797 นะครับทีนี้ก็ได้เวลามาทดสอบ damage กันแล้วนะครับ โอ้โหขึ้นมาเป็น 900,000 นะครับ 53,838 นะครับโอเคครับทีนี้ก็ได้เวลาไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับและนี่ก็คือแมตช์แรกครับฉลามเลเวล 1,000 นะครับจำนวน 100 ตัวปะทะกับปลาวาฬครับผมให้กัดก่อนเลยมากัดเข้ามากัดเข้ามา ได้อยู่ยังทนไหวอยู่นะครับ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอ้โหแต่ว่าเลือดลงรัวๆเหมือนกันดีกว่าโอเคสู้มันก่อนกัดไปหนึ่งทีอุ้ยกระจุยกระจายไป กัดทีที่2เครื่องค้างเลยอย่าบอกนะว่าเกมจะหลุดโอ้โหโอ้มันกองกันแบบเยอะมากครับทีเดียวอยู่เลยครับน้ำหนักเกินกันไปเลยทีเดียว น้ำหนักตอนนี้นะครับจากเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้ไม่รู้มีเท่าไหร่นะครับแต่ขึ้นมาเป็น 2,694 โอ้โหน้ำหนักลดเลยทีเดียวทิ้งของก่อน ถือว่าชนะมาได้แบบสบายๆชิวๆนะครับแต่ว่าไอตอนที่มันมารวมกันเนี่ย บอกได้เลยว่าพลังโจมตีนะมหาศาลเหลือเกิน ทีนี้ก็เลเวลเราเป็นไงบ้างเอ่ยโอ้โหค่าชุดเมื่อกี้ไปเลเวลตันเลยนะครับทีนี้ก็ อัดเลือดไปอีกดีกว่านะครับผม เลือดตอนนี้ผมต้องการประมาณ 500,000 นะครับที่เหลือก็จะเป็น damage ไปครับโอเค เลือดของเราได้ 505,000 นะครับอัด damage ไป damage น่าจะได้ประมาณ 20,000 กว่านะครับตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ 20,000 นะครับ 2,612 ครับทีนี้ก็กลับไปที่บ้านเพื่อทดสอบ damage กันเลยครับผมทีนี้ก็มาลอง damage นะครับหลังจากที่เราอัพจนตันนะครับพลังโจมตีขึ้นมาเป็น1 ล้านนะครับ828,190 นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่มี damage นะครับแรงที่สุดในบ้านกันไปแล้วครับสำหรับสัตว์น้ำนะครับผมโอเคทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ต่อไปต่อเลยครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์ต่อไปนะครับกองทัพเนสซี่เลเวล 2,000 นะครับจำนวน 50 ตัวครับผมปะทะกับปลาวาฬยักษ์ครับโอเคเข้ามาเลยสบายๆครับกัดทีเดียวตายเลยครับผมเดี๋ยวก่อนมี lag นิดนึง มันจะ lag เวลาเราแทะเนื้อนะครับเนื่องจากว่าเนื้อปลามเยอะเหลือเกินโจมตีต่อไปเป็นไงอย่าบอกนะว่าเกลี้ยงแล้วโอ้โหภายในพริบตาครับ เหลือ2ตัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหันหน้าแป๊บงับเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหสบายว่ะชิวๆเลยครับ เดี๋ยวผมว่าแมตช์ต่อไปนี่เราดวลตัวตัวกับโบซาซอดีกว่านะครับแต่ว่าเน้นเลเวลนิดนึงเอามาเลเวลเยอะๆหน่อยโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยแมตช์สุดท้ายกันต่อเลยครับผมเอาเลยครับและนี่คือแมตช์สุดท้ายนะโบซาซอเลเวล 50,000 เนี่ยปะทะกับปลาวาฬยักษ์ครับผมโอเคโจมตีไปโจมตีไปโอ้โห damage โคตรแรงนะครับ ผมว่าแมตช์นี้ไม่น่าจะรอดครับดูจากเลือดที่เสียมาแล้วโอ้โหโจมตีแรงจริง กัดต่อไปกัดต่อไป เรากัดมันเข้าบ้างหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะรอดครับไม่น่าจะรอดครับผมโอ้โห กำลังจะตายนี่ขนาดเลเวล 50,000 เองเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้โหสรุปเลยก็คือว่าปลาวาฬยักษ์ของเรานะครับไม่สามารถโค่นโมซาซอร์ไปได้นะเนื่องจากว่ามี damage ที่รุนแรงมหาศาลเหลือเกินนะครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ